วิวกุลวุฒิเปิดใจแค่เข้ารอบชิงก็มีความสุขมากแล้ว ตั้งเป้าสี่ปีข้าง จะเอาเหรียญทองให้ได้ วิวกุลวุฒิเปิดใจหลังคว้าเหรียญเงินโอลิมปิกเกมครั้งประวัติศาสตร์เผยแค่เข้ามาถึงรอบชิงก็มีความสุขมากๆแล้ว ตั้งเป้าถ้าเป็นไปได้อีกสี่ปีข้างหน้าที่ลอสแองเจลิสอยากจะคว้าเหรียญทองให้ได้จบไปแล้วสำหรับการแข่งขันแบดมินตันชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ผลปรากฏว่าวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือแปดของโลกจากไทยเป็นฝ่ายพ่าย วิกเตอร์อเซลเซน มือสองของโลก ศูนย์ถึงสอง เกม สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด และ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ทำให้วิวได้เหรียญเงินนับเป็นเหรียญแรกของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกที่กรุงปารีสฝรั่งเศส และยังเป็นเหรียญแรกในประวัติศาสตร์ของวงการแบดมินตันไทยในการลงแข่งขันโอลิมปิกอีกด้วยวิวกุลวุฒิได้เผยว่าจริงๆการมาโอลิมปิกครั้งนี้เราก็ไม่ได้หวังเหรียญอยู่แล้ว ถ้าดูจากสายการแข่งขันอาจจะแพ้ ฉียู่ฉี มือหนึ่งของโลกจากจีนซึ่งเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งแต่พอเราสามารถเอาชนะได้มาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ก็มีความสุขมากๆแล้วแม้ว่าจะไม่ได้เหรียญทองก็ตามขอบคุณแฟนแบดมินตันชาวไทยทุกคนทั้งในสนามและที่อยู่ในเมืองไทยด้วยถ้าเป็นไปได้อีกสี่ปีข้างหน้าที่ลอสแองเจลิสอยากจะคว้าเหรียญทองให้ได้วิวยังกล่าวต่ออีกว่าหลังจากนี้ในวงการแบดมินตันมีรุ่นน้องๆหรือเยาวชนเริ่มมาสนใจแบดมินตันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถือว่าเป็นสิ่งงอที่ดีมากๆเพื่อที่จะได้มีช้างเผือกขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ที่อายุมากขึ้นฝากนักแบดมินตันรุ่นน้องๆต้องมีเป้าหมายในตัวเองก่อนว่าเราอยากไปถึงจุดไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมุ่งมั่นตั้งใจแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยถึงจะประสบความสำเร็จ อนุทินยันภูมิใจไทยไม่ดูดสสก้าวไกลขอไม่ก้าวล่วงศาลคดีการเมืองเดือน สิงหาคมอนุทินยันภูมิใจไทยไม่ดูดสสก้าวไกลขอไม่ก้าวล่วงศาลคดีการเมืองเดือนสิงหาคมหวั่นละเมิดอำนาจมองพิธาเชิญทูตสิบแปดประเทศแค่ร่วมสังเกตการณ์วันที่หกสิงหาคมหกเจ็ดที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงเดือนสิงหาคมที่มีทั้งคดียุบพรรคก้าวไกลและคดีของนายกรัฐมนตรีว่าเรื่องที่เกี่ยวกับศาลคำพิพากษาเราต้องไม่ให้ความเห็นอะไรเลยเพราะพูดไปพูดมาเดี๋ยวจะไปก้าวล่วงอันนี้วุ่นเลยละเมิดอำนาจของศาลมันไม่ได้เมื่อถามว่าในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีความเป็นห่วงที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคได้เชิญทูตสิบแปดประเทศมาร่วมสังเกตการณ์จะเป็นการชักศึกเข้าบ้านหรือไม่โดยนายอนุทินร้องอุ๊ยอย่าไปถามอย่างนั้นทูตเชิญท่านมั้งไม่ใช่ท่านเชิญทูตผู้สื่อข่าวจึงถามย้ำว่านายพิธาได้เชิญทูตมาจับตาคดียุบพรรคนายอนุทินกล่าวว่าก็เป็นสิทธิมาได้เหมือนสมัยก่อนที่มีการเชิญทูตมาที่สถานีตำรวจเพื่อสังเกตการตนจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่ก็มีทูตไปตนว่าดีเสียอีกจะได้เกิดความมั่นใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามขั้นตอนมีความยุติธรรม เมื่อถามว่าเรื่องนี้จะทำให้ถูกมองว่าต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทยหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าแม้แค่คนมาจ้องแค่นี้แล้วบอกว่าแทรกแซงก็คงไม่ใช่ผู้สื่อข่าวจึงถามต่อว่าเดี๋ยวจะเหมือนสนธิสัญญาเบลริงนายอนุทินกล่าวว่าจำไม่ได้เกิดไม่ทันส่วนกรณีที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาระบุว่ามีพรรคร่วมรัฐบาลมีความพยายามจะดึงสสพรรคก้าวไกลไปร่วมพรรคนายอนุทินกล่าวว่าก็ไม่ใช่พรรคตนไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย